เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่าง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อและใช้ครับคันนี้โตโยต้าครับโตโยต้าเป็นรถบ้านแท้ครับไม่ใช่รถแท็กซี่เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีหกแปดครับภาษีเต็มไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งคัน ในราคามอไซค์ครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองรถบ้านราคานี้คุ้มๆครับ รุ่นนี้อึดทนแน่นอนปีสองพันสองครับปีศูนย์สองเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับภาษีหกแปดนู่นเลย เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สาม zz ครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ช่วงล่างยังดีครับไม่ดัง โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนนครปฐม เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ล้อแม็กของโตโยต้าครับแม็กเดิมโรงงานเดิมยันแม็กครับสภาพดี หน้าเดิมท้ายเดิมมีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยแอร์เย็นเจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ